ฤทธิ์เดชของคุณไสยควายธนูนั้นมีอยู่จริง ในสมัยที่ผมยังทำงานอยู่ในประเทศเขมร ในจังหวัดพระตะบอง ได้รู้จักกับตาอยู่คนหนึ่ง อายุแกประมาณ 80 ปีแล้วในตอนนั้น ที่ขาของเขาก็จะมีบาดแผล บาดแผลเป็นรอยไฟไหม้ลึก เนื้อที่น่องนั้นได้ขาดหายไป มองเห็นได้อย่างชัดเจนว่าเป็นบาดแผลที่เป็นรอยไฟไหม้ขนาดค่อนข้างจะใหญ่ ด้วยความสงสัยจึงสอบถามไปว่า อ้าว นี่ตาไปเป็นอะไรมาเป็นแผลใหญ่ขนาดนี้ ตาก็เลยเล่าให้ฟังว่า ในสมัยที่เป็นวัยรุ่น ตาได้ไปชกมวย อายุราวๆสัก 15 16 ตาก็ออกตระเวนชกมวย ทีนี้มีอยู่คู่หนึ่งที่ตาเนี่ยไปชกแล้วชนะเขา คู่ชกก็ได้มีความอาฆาตแค้นเป็นอย่างมาก ก็จึงมาท้าให้ไปชกใหม่เพื่อแก้มืออีก ทีนี้ตาก็รับคำท้านั้น แล้วก็ไปขึ้นชกใหม่อีกครั้งหนึ่ง ซึ่งในการชกครั้งนี้ก็ได้ประฝีมือกัน ยกที่หนึ่งยกที่สอง พอขึ้นยกที่สองตาก็เริ่มรู้แล้วว่า ฝ่ายตรงข้ามได้ใช้วิชาควายธนู ซึ่งเมื่อปะทะแข่งกันจะมีความร้อนที่เกิดขึ้นจากแข้งฝ่ายต่อสู้ จะมีความร้อนเหมือนไฟไหม้ประมาณนั้น ตาเล่าให้ฟังว่าร้อนจนทนไม่ไหว พอขึ้นยกที่สามตาก็ไปไม่ไหวแล้ว ก็จึงยอมแพ้ คือแพ้น็อกไป แล้วก็กลับบ้าน ก็ปวด แล้วก็แผลก็ใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นเป็นไฟไหม้ จึงได้ไปหาหมอแก้คุณไสย หมอแก้คุณไสยได้บอกว่า นี่โดนควายธนูมา เขาก็จึงเริ่มการรักษา แล้วก็รักษาหาย แต่ขณะที่รักษาหายนั้น แผลก็ลึกแล้วก็แหว่งแหว่งไปมาก ซึ่งหมอได้บอกว่าถ้ารักษาไม่ทัน แผลก็จะเน่าไปเรื่อยๆ ลามไปเรื่อยๆ ลามไปกระทั่งหมดตัวแผลก็จะผุพองไปเรื่อยๆเรื่อยๆ ทรมานจนกว่าจะตายในที่สุด ดังนั้น วิชาควายธนูในสมัยนั้น ในสมัยเมื่อ 70-80 ปีในประเทศเขมร ได้มีอยู่จริง ซึ่งคุณตาที่เล่าให้ฟังได้ประสบการณ์มากับตัวเอง ซึ่งที่ตาได้เล่าให้ฟังนั้นราวๆปีพ.ศ. 2550 หลายปีมาแล้ว ก็สรุปได้ว่าคุณไสยควายธนูนั้นเป็นสิ่งที่มีอยู่จริง เป็นสิ่งที่แพร่หลายในสมัยนั้น กว่าที่จะค่อยๆเสื่อมน้อยลงมา ดังนั้นจึงเป็นที่รู้กันโดยทั่วไปว่าคุณไสยควายธนูเป็นสิ่ง เป็นอาคม เป็นวิชาที่เขมรโด่งดังมากในสมัยก่อน